คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะ วันนี้ต้องมีแนวทางหวยฮานอยค่ะ งวดประจำวันที่ 8 เมษามาฝากนะคะเพื่อนๆเลขชุด 3 ตัวเน้นๆนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูผลของวันที่ 7 เมื่อวานนะคะ เราปังสุดๆเลยนะคะเพื่อนๆเราแตกนอยแรกเลยนะคะ เราแตก พิเศษนะคะเพื่อนๆผลออกนะคะ813นะคะ เราเข้าเป็นตัวกลับเนาะต้องให้ที่381นะคะเพื่อนๆเราเข้าตัวกลับนะคะ ใครที่ตามฮานอยเมื่อวานถือว่าปังสุดๆเลยนะคะ เราแตก3ตัวนะคะเพื่อนๆ ส่วนนอยอื่นนะคะไม่เข้าเนาะเราเข้าแค่นอยเดียวนะคะ รอบพิเศษนะคะเพื่อนๆรอบแรกเราก็เข้าเลยนะคะ เรามาดูของวันนี้กันเลยนะคะ วันที่ 8 เดือนเมษายนนะคะเพื่อนๆชุดแรกนะคะ004ค่ะ179 264 547 592 608 718 741 911 918ต้องมีมาฝาก10 ชุดนะคะเพื่อนๆท่านไหนชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้ได้เลยนะคะ ท่านไหนชอบก็ตามเนาะแล้วที่สำคัญนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกลับด้วยนะคะ กลับ3ประตู6ประตูนะคะเพื่อนๆอย่าลืมตัวกลับเข้าตรงๆอ่ะยากมากเลยนะคะเพื่อนๆเข้าตัวกลับเราต้องกันไว้ด้วยเนาะ แล้วก็ที่สำคัญเนาะคลิปนี้นะคะต้อมจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะเพื่อนๆถ้าชอบก็ตามเนาะอย่างที่ต้อมบอกถ้ายังไม่ชอบก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางแล้วก็รับชมเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะยังไงวันนี้นะคะต้อมพารวยขออวยพรให้เพื่อนๆ FC ช่องต้อมทุกๆท่านนะคะมีสุขภาพที่แข็งแรงเนาะรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ไปไหนมาไหนขอให้เพื่อนๆของต้อมพบเจอแต่เรื่องดีๆนะคะ วันนี้ต้อมพารวย ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย